แข่งกินอาหารตามตัวอักษรภาคสี่วันนี้เราจะมาแข่งกินตามภาษาอังกฤษตัว F ด้วยงบคนละสามร้อยบาทใครกินได้น้อยสุดโดนลงโทษเหมือนเดิมนะครับเราจะมีเวลาคนละสามชั่วโมง
สมมติข้าวผัด
ได้ fried rice ได้เอ้ยนี่คุณบอกคนอื่นนะเนี่ย
ไม่เอาได้ไหมยกตัวอย่างมา
อ๋อไม่ไม่ได้ครับถ้าคุณจะสั่งคุณต้องสั่งว่า fried rice ห้ามสั่งข้าวผัด
ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจก็คือจบ
ถูกต้องเนื่องจากครั้งนี้ครับมันค่อนข้างโหดมากกว่าเดิมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีงบประมาณห้าร้อยบาทแล้วแบบมันกินได้หลายอย่างแต่ครั้งนี้มีสามร้อยบาทครับเราก็ต้องวางแผนให้มากยิ่งขึ้นแต่อย่างแรกเราจะหาอะไรกินแถวบ้านก่อน
ไปไหนดีวะครู
กินอะไรตัว F
เออพี่คิดออกแค่เป็นไฟ ประเด็นคือยากด้วยทุกที่เราเล่นแต่ภาษาไทยรอบนี้เราเล่นภาษาอังกฤษตัว F เลยผมแบบงงเลย
เดี๋ยวเราไป สัมมกรที่เดิมดีกว่าร
อบนี้หนูจะมากู้ศักดิ์ศรีพี่ยัด
แล้วถ้ามันแพ้อีกอ่ะ
ไม่คนเรามันก็ไม่ผิดพลาดได้
ผมมีนี่ครับทุกคน Fish Oil Fish Oil กินได้ไหมครับ
แต่แบ็คมอร์อยู่นะ
แต่พี่กิน Fish Oil แบ็คมอร์คือยี่ห้อแต่ Fish Oil คือ
ชื่อ Fish Oil
ได้ไหมครับถือว่าได้ไหม
ได้
ถือว่าผ่านนะโอเค Fish Oil อาหารเสริมเอาคุณขายตอนยี่สิบเอาปะล่ะยี่สิบบาทมันได้เลยหนึ่ง ยี่สิบบาทเอามาเลยยี่สิบบาท โอเคสบายใจละบอกก่อนถามกรรมการแล้วกรรมการบอกว่าโอเคผ่าน
ถือว่าผ่าน
ถือว่าได้หนึ่งคะแนนตัว F อาหารเสริมอาหารเสริมน้ำมันตับปลา
หนึ่งเมนูนะครับ fish oil
พี่อยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร
มันคือหนังปลาใช่ไหม
คือข้าวเกรียบปลาพี่เพราะผมเอามากินตอนแรกมันมีป้ายแปะอยู่
น้องแบมครับ
นั่นตอนนี้ก็คือ fish chip
อ๋องั้นก็กินได้เลยพี่มันคือ F
น้ำปลาพริกตาปลาไส้ตัน
อันนี้คือ fish chip นะครับทุกคนไม่ได้โกงนะครับไอ้แบทอันนี้คือข้าวเกรียบปลาใช่ไหม
ข้าวเกรียบปลาพี่
fish chip
ไม่มึงคิดเองเปล่า
เอ้า ข้าวเกรียบปลาได้ไหมกัปตัน
เฮ้ย fish cracker เว้ย
อ่ะแต่มีตัว F นี่คือ fish cracker มาละสองครับทุกคน
น้องแบมครับ fish fish sauce น้ำปลาพริกตาปลาไส้ตัน Google บอกว่าเนี่ยคือ fish sauce with chili ก็คือพริกน้ำปลา
งั้นพี่ฉีกแล้วกินให้ดูก่อน
ต้องกิน
กินใส่ช้อนกินเลยฉีกแล้วกิน
หมดซองนี่บอกนะผมเด็กๆพวกน้ำตาลนะครับแต่เดี๋ยวผมผมเป็นคนติดเค็ม ไม่ได้
คุณลุงมีเฟรนช์ฟรายไหมคะ
ครับ
เอาหนึ่งค่ะอ่านี่นี่นี่อันนี้ได้ไหมคะ Fresh Ceylon Lime Tea มันมีชื่อนะคะทุกคนมีภาษาอังกฤษอยู่ให้ดู นี่ Fresh Ceylon Lime Tea โอเค อันนั้นเลยค่ะ
ตัว F มันน่าจะมีแบบพวกแบบว่าพวกห้างอะไรอย่างงี้มากกว่าก็ถ้ามีก็คงจะเป็นแบบเฟรนช์ฟราย อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่ามีอะไรตัว F บ้าง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอ
เอาบ้านขวัญต้นตำรับค่ะ ต้นตำรับ โอ้โห ดูทุกคน มากินอันนี้ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปตามล่าอย่างที่สองกัน
อร่อยนะ
อืมอร่อยอย่างเดียวก็อิ่มแล้วหนูว่า
ข้าวผัดไม่น่าใช่คำตอบที่ดีเท่าไหร่เพราะมันจะอิ่มครับดวนตัว F ที่คิดง่ายและไวสุดนะที่แบบพูดถึง F ปุ๊บแล้วขึ้นมาเลยเนี่ยคือเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเราไป เค เอฟ ซี ดีกว่า เค เอฟ ซี มันจะมีแบบเป็นซองเล็กเคยเห็นปะ
อ่ะเคยเห็น
ซองเล็กๆน่าจะราคาไม่แพงวะ
ผมเจอ เค เอฟ ซี แล้วครับทุกคนมันเป็น drive thru ด้วยนั่งกินบนรถได้เลยเป็นไง
เค เอฟ ซี สวัสดีครับ
อ่าเอาเฟรนช์ฟรายจัมโบ้ครับพี่ ครับ นี่ อย่างแรกครับทุกคนเฟรนช์ฟราย ผ่านรถติดมามานั่งกินแล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากทุกคน อย่างที่หนึ่งนะ
ตัวครับเจอแนนทุกคน พี่กินไปแล้วอย่างหนึ่ง
กินอะไร
ไม่บอก
บ๊ายบาย
มีไอ้ร้านนี้มีด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยร้านนี้มีเฮ้ย
ไอวินขับไป
fried chicken
ไอวินขับไปเดี๋ยวให้อ่ะ ไอวินขับไป
พัง
ไปเร็ว
แบ่งแบ่งกันแบ่งกันก่อน
ไม่ได้
fried chicken ป่ะครับ
ไม่มี
สามสิบบาทเองวะแต่ เค เอฟ ซี มันสี่สิบเก้า รออะไรอ่ะ รอด้วย
พี่เป็ดจะกิน fried chicken แต่ fried chicken อ่ะน่าจะราคาเอาเรื่องอยู่ เป็น fry มาแล้วมาแล้ว อะไรหนูไม่กินอะไร
เดี๋ยวพี่
พี่เป็ดขี้โกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่งเลยอ๋อเหมือนคนเมื่อกี้ครับ ขอบใจมากขอบใจมาก ดีนะออกมาทีหลังขอบใจมากไปเลยขับเลยดี
เอา coffee herbal tea ขอโทษนะคะเออแมคโดนัลด์อยู่ตรงไหนแมคโดนัลด์ในนี้ไม่มีค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
จบแล้ว อืมอร่อยเฉยคล้ายๆชาสมุนไพรแต่ว่ารสชาติมันเหมือนเฉาก๊วย
ขอโทษนะครับ ขอสั่งหน่อยครับ Fresh Ceylon Lemon Tea ครับ เหมือนเหมือนเป๊ะเลยเหรอโอ้มันก็สั่งนี่หว่า
Fresh Ceylon lime tea
แล้วก็มี fried rice เอ้ย fried chicken ไหมครับ มีเฟรนช์ฟรายเหรอครับเท่าไหร่ครับ ผมไม่ไป เค เอฟ ซี แล้วเอาเฟรนช์ฟรายหนึ่งเลยครับ กลัวกูจบที่หน้าบ้านแน่เลยวะวิน เหมือนกันเป๊ะเลยเหรองั้นเอาเฟรนช์ฟรายมีมีผมเห็นว่ามันมี fried chicken ด้วยนี่
มีจ้า fried chicken ก็มี
เอาแบบถูกที่สุดเลยครับ
ถูกที่สุดเป็นน่องนะ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้า
อ๋องั้นเอาด้วยครับเราสั่งอันนี้ไป Fresh Ceylon Lemon Tea ก็คือมันคือชาซีลอนมะนาวสดสามสิบห้าบาทเฟรนช์ฟรายสามสิบห้า fried chicken อีกสามสิบห้าอุ้ยเหลืออีกสองร้อยสิบห้าบาทก็ตอนนี้นะครับเราใช้เงินไปหนึ่งร้อยห้าบาทเราได้มาทั้งหมดสี่อย่าง
เนี่ยเนี่ยดูดูชื่อเมนู
สองร้อยห้าสิบเก้า
แป๊บนึงนะพี่ลืมหยิบเงินลงมา รีบเกิน มาแล้วครับทุกคนดูดิเติมขึ้นหลาเลย fish ยังไง Fish and Chips นะครับชื่อเมนูไปครับอย่างที่สองเริ่ม ชนะ ยังไงผมว่าผมก็ไม่แพ้หรือเปล่า
ตัว F ค่ะทุกคนเห็นไหมตัว F ได้แล้วหนึ่งนี่เป็นไงฟูจิยะพาราซอน stick ช็อกโกแลต เฮ้ยได้อันนี้ก็ได้
ได้
ได้โอเค
คิดถึงเบอร์เกอร์ปลานะครับตอนแรกจะซื้อแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตนี่คือไส้กรอกนะครับผมทุกคนแต่เดี๋ยวค่อยไปหาเพราะมันน่าจะหาง่ายฮะเดี๋ยวเราเข้าไป ดูใน แมคโดนัลด์ก่อนดีกว่า
เอาเฟรนช์ฟรายค่ะ size large เหลือประมาณ ร้อยเก้าสิบกว่าบาทเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่
มาครับทุกคนผมได้มาทั้งหมดสามเมนูแล้วแฟนต้าเฟรนช์ฟรายนี่นะครับทุกคนชื่อนะครับ ตัว F นะ หมดแล้วนะครับทุกคน เกลี้ยง เมนูต่อไปตอนแรกผมนึกฟองดูออกเว้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าในเซเว่นเส้นมันเท่าไหร่เลยกำลังคิดอยู่ครับ ว่าฟองดูกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอันไหนก่อนดี
น้ำแดงแล้วกัน แฟนต้า
แฟบไหมกินแฟบ
เฮ้ยการที่เราจะไปสั่งอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาอาจจะแบบไม่อยากตอบเราหนูคิดแผนมาแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะปลอมตัวเป็นคนจีนเราก็สั่งเป็นภาษาอังกฤษนะยี่หวนเลย ไอเน่ What is this?
ตาชั่วตาชั่ว
Fish fish
不要来
啊不要来我我的咩啊 Fish 啊 one one โอเคอย่าลุ้นนะ Fish โอ้ อุ้ย fish นะ Hello fish
จ้า
fish
อ่ะฮะ
อ่ะฮะโอเค one
เอาตัวนี้
yes one uh, this this small small yes how much
อ่าลูกสามสิบสองตัวนินยี่ห้า นินยี่สิบห้า
Okay yes เออชิวเอ๊ะ Okay thank you
Thank you.
เออชิวเออชิว
Chicken one.
ฮะ
Chicken.
Oh chicken fried chicken fried chicken uh how much twenty Okay one fried chicken
Thank you.
What is this
อะไรวะ เออเดี๋ยวนะ
Ah fry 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 mushroom
Cheese.
Ah okay uh,
Spicy barbecue
ah
cheese.
Spicy Okay uh,
Twenty baht.
twenty oh sure fried mushroom
เมื่อกี้เข้าไปในเซเว่นมาครับ จริงๆเจอตัว F เยอะเฟอเรโรแต่ว่ามันราคาค่อนข้างสูงมันเป็นช็อกโกแลตก็เลยแบบตัดสินใจไม่ซื้อมา แล้วก็จริงๆอ่ะที่เข้าไปอ่ะจะหานี่พิชโชกับนมโฟร์โมสแต่ไม่มี
เอาถามจริง
อ่ะเซเว่นเนี่ยจะไม่มีครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่าได้นี่มาครับทุกคนแฟนต้าคิดออกอย่างหนึ่งมี fried egg ไข่ดาว
เออสั่งร้านไหน
ป้าครับเอา fried egg อ่ะ
ป้าจะเข้าใจไหมเนี่ย
เทรนเนอร์ครับ ต้องกินจริงๆถ่ายคลิปมันไม่กินไม่ได้ เดี๋ยววันนี้จบแค่หน้าหมู่บ้านพอ
Fish burger นี่ไงอันนี้แหละ สิบสี่บาท นี่ฟันโอ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย คืนเลย ถูกบาทถูกบาทถูกบาทตอนนี้ถ้าเงินพอหนูจะซื้ออีกอย่างหนึ่ง
เจอแล้วเหรอ
ใช่ไหม อุ้ยพอ
เดี๋ยวไปเจอกันในรถ
โอเคได้
ยังอร่อยเหมือนเดิม โอ้ยหมดไปแล้วค่ะหนึ่ง อืมอร่อยมีไอ้นี่ไหมคะเอ่อคูลีฟอะไรสักอย่าง
อ๋อคูลีฟมันก็จะเป็นพวกชาค่ะมันจะมีสี่ตัว
แล้วราคามันต่าง
ราคามันจะเริ่มต้นที่เก้าสิบห้าบาท
อ๋องั้นเอาราคาต่ำสุดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เก้าสิบห้าบาทอุ้ยเดี๋ยวขอไปคิดก่อนได้ไหมหนูคิดว่าตัว F อะไม่น่าจะมีแหละป่ะ
คิดไม่ออกเหมือนกันวะแต่มันอยู่ตรงหน้าแล้วอะ
โอเคค่ะถือว่าอย่างน้อยก็ได้ห้าอย่างห้าอย่างแล้ว ภาวนาให้หนูไม่แพ้ด้วยค่ะทุกคนสาธุ
ตามล่าเมนูที่หกครับที่ร้านอาหารตามสั่งมีมีแบบ fried egg ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ครับ เอาแค่นั้นเลยครับ ครับผมหนึ่งฟองหนึ่งฟองครับ อ๋อไม่เอาข้าวครับพอดีลดหุ่นไม่กินคาร์โบไฮเดรต โอ้ขอบคุณครับอันนี้เราไม่ได้โกงนะเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดไข่ดาวเลยนะ
ไม่ได้พูดไข่ดาว
พูดบอกอะไร
ไฟ
เอกไฟเอกเขาเหรอไฟเอกใช่ไหมเอาข้าวไหมเอาไม่เอาครับวันหนึ่งฟองใช่ครับ fried egg หนึ่ง ไม่ผิดกฎ
ไม่เจอแล้ว นี่ครับทุกคนก็คือเมนูนี้ฟอร์ดช็อกโมเห็นปะ ตัว F นะ ว่าอะไร
ตามมีเป๊ก น้ำอ่ะหมดแล้วด้วย
เออ สดสดจากเตา
กินเลย
ฟูลีฟขึ้นต้นด้วยตัว F ได้ไหม ได้ แล้วอันนี้ก็คือ French Butter Croissant ขึ้นต้นด้วยตัว F ได้ โอเค เดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน ไป
เฮ้ย ที่คนจีนไม่แย่นะคะทุกคน เราได้มาสามอย่าง อย่างแรกนี่นะ fish fish เห็นไหมมาตลาดได้เยอะ อยู่ที่ว่าคุณกล้าหรือเปล่า อันนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมคนขาย เพราะว่าเขามีความพยายามที่จะแบบ
ใช่
สื่อสารกับเรา แม้จะดูแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังได้มาเห็ดเข็มทองทอด fry
Fry mushroom
fry mushroom ไหม โอ้ one one fried chicken ไหม ดูนะ อื้อหือ
เดี๋ยวโทรเช็คกันโทรลองสืบกันนะทุกคนว่าแบบเฮ้ยเท่าไหร่กันบ้างเช็คก่อนด่วนผมกินไปหกอย่างผมก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะปลอดภัยแล้วเราอาจจะไม่ที่หนึ่งแต่เราก็ไม่แพ้ฮัลโหลน้องชาย น้องน้องชายน้องชายกินไปกี่อย่างแล้ววะ
อย่างเดียว
โอเคแค่นี้แหละสบายกลับบ้านเลยมินกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับเลยเหรอ
เออไม่เออกลับบ้านไม่ครั้งนี้คือที่ผ่านมาน่ะเราเราเราใช้เงินเยอะทุกคนแล้วแบบผมเห็นเอ็นแนนอ่ะมันชอบมาขิงเนี่ยใช้ไปแค่ร้อยบาทเองกินไปเจ็ดอย่าง save หน่อยเผื่อเผื่อ แอคหน่อยเราเลยไม่เคยชนะเลย
จริง
ไปเซเว่นเลย
เซเว่น
ไปจบเซเว่นเลย
เซเว่นใหญ่
เซเว่นใหญ่
ที่ใหญ่กว่า
ใช่
เมื่อกี้
ใช่ เดี๋ยวจบเซเว่นเลยทุกคนเดี๋ยวใช้สี่สิบบาทพอแล้วเหลือร้อยห้าสิบแล้วก็แอคเฮ้ยพี่ได้เก้าอย่างเหลือเงินตั้งร้อยห้าสิบเท่เลยเท่เลยไปเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินย่อยสักพักหนึ่งแล้วก็ กินเป็นไฟรายแล้วก็อันนี้ให้หมด
เมนูสุดท้ายครับ chip cracker กินปลาเป็นตัว หกเมนูครบครับ อืม นี่ตัว F คีบยังงอกกันเนี่ย
อืม น้ำมีนี่ด้วยฟันโอ เต็มปากเต็มคำมากเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่บ้านนะคะแล้วเดี๋ยวหนูก็กินระหว่างทางไปเลย
โอเคค่ะทุกคนเราเหลือประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะซึ่งเวลาเหลือเยอะเราก็จะมาพักและกินอย่างน้อยก็แบบห้าอย่างก็โอเคแหละมั้ง
ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณและเราก็จะมาที่ แมคโดนัลล์เพื่อที่จะมากินอ่าเอา fish burger หนึ่งค่ะ เอา โรสโอวัลตินหนึ่งกับ fish burger กลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะ
โอ้โหไม่มีเลยทุกคนร้านก๋วยเตี๋ยวไม่น่ามีนะตัว F อะ อันนี้ร้านอะไร ซูชิ เซเว่นแล้วทุกคนไม่น่ามีอะไรแล้วเราลองไปดูใน Amazon ก็ได้นี่ทุกคน Fresh Milk เห็นนะกล้องเห็นนะเอา fresh milk
เป็น milk tea นะคะ
ครับ fresh milk ปั่นครับ
ห้าสิบบาท
ตอนนี้ตังเราเหลือประมาณสามสิบสองบาทหมดแล้วมาอย่างที่สามนะครับ fresh milk tea อือหือไปครับทุกคนเราชิวๆแล้วเดี๋ยวเรากลับสตูเลยสามอย่างผมว่าอยู่แล้ว
สองบาทเลยเหรออ่ะอย่างน้อยหกอย่างก็ดีกว่าสามสี่อย่างเนาะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าแพ้หารสองเพราะว่าโดบอกแล้วว่าแบบเอ้ยได้เลยเพื่อนกินนะอีกสิบนาทีกลับบ้านสิบนาทีเวลาพักอีกครึ่งชั่วโมงเหลือชิวๆรอบนี้ ที่กิน ทั้งวันอ่ะเข้าได้หมดเลยสปอนเซอร์เข้าได้หมดเลยนะคะจะเข้าในระยะยาวก็ได้นะคะจะได้กินทุกคลิปเลย
ให้ไปร้อยหนึ่งเมื่อกี้เราใช้ทั้งหมดแปดสิบบาทอย่างแรกเลย ฟันโอไอ้ยา แล้วก็นี่ครับอันนี้ที่ที่จะไปหาตอนแรกแต่เซเว่นเล็กไม่มีโฟโมด
โอเค
ตัว F ชัดไหม
ชัดเจน
อ่าแล้วก็นี่ครับฟิชเชอร์แมน
อืมเผื่อเจ็บคอ
เผื่อเจ็บคอเอากินขนมใช่ไหมขนมปุ๊บนมปุ๊บเอ้ยอย่าอมหน่อยแก้กลิ่นกลิ่นนู่นนี่นั่นทำให้กินปากหอม combo set ก็เรียบร้อยเป็นเสร็จเหลือร้อยยี่สิบบาทครับได้มาทั้งหมดเก้าอย่าง ดีน้ำมินนมคอ
Fish burger ได้ดูหรือได้มา ได้ดู
ได้กินได้อะไรนี่
อันนี้ fish burger กับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยคิดว่าจะได้
น้ำเกี้ยว
โรสโอวัลตินอันเนี้ยร้อยสามสิบเก้าบาทเราเหลือสิบบาท
โห
ไปเจออะไรมา
ฝอยทองและเขียน F F O I อ่ะ
จริงเหรอ
เออฝอยทองเลยอ่ะริ้วเดี๋ยวจะห้าโมงแล้วนะเดินทำโทษ
ขอตัวกินก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวไม่ทันไป
หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ปกติเขากินน้ำอัดลมแล้วเลิกกันใช่ปะนี่
และตอนนี้นะผู้แข่งขันทั้งหมดหกคนก็กลับที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราประกาศผู้ชนะกันเลย
โอเค
อันดับหนึ่งครับกินไม่ได้เก้าอย่างไม่ใช่ใครผมเองครับเฮ้ยจริงเก้าอย่างโดยที่พี่เหลือเงินอีกตั้งร้อยยี่สิบบาทและคนที่กินได้เยอะรองจากผมนะครับกินได้ทั้งหมดแปดอย่างไม่ใครที่ไหนน้องแนนครับ แล้วก็อันดับสามนะครับบังเอิญมากกินได้เท่ากันหมดเลย
จริงเหรอ
กินได้ทั้งหมดหกอย่างครับนั่นก็คือไอ ฟ้าแล้วก็เบฟครับ คนที่กินน้อยสุดนะครับกินได้สามอย่างนั่นก็คือเอวิลครับอ่ะเดี๋ยวเอามาเลยอันนี้คือน้ำผักถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้แนนดม
No.
ลอง test test แนนลอง test ก่อน
ไม่เอา
ลองลองให้คนที่ไม่กินผักดม
อาจจะอ้วกได้
ลอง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 ซื้อไกลไกลไกล
อื้อหือ เหมือนหญ้าเลยอ่ะ
เหมือนย่าเลยอ่ะ
พี่ลองกินก่อนว่ากินได้เปล่าเร็ว test ให้ผมก่อน
คือบอกก่อนนะคนผมกินไอ้ผักปั่นผมกินได้เพราะช่วงนี้อกไก่อะไรกินได้แต่นี่แม่งหนักว่ะคือปกติพวกผักปั่นอ่ะมันจะผสมมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นมากแต่นี่แบบ กินยากว่ะ ไม่แย่
อุ้ยเหรอ
ปลอบใจ
ไอ้จริงๆกลิ่น
อีกสักนิดชิมว่าแบบเอ๊ะจริงหรือเปล่า
กลิ่นคล้ายๆใบ
คล้ายๆหญ้าพี่ก็บอกไว้
ไม่ใช่
เออคล้ายๆหญ้า
คล้ายๆหญ้า
ไม่ใช่พยายาม
คล้ายๆหญ้า
อ่ะลองอ่ะเนื่องจากแก้มใหญ่ไปครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นช็อตแล้วกัน เดี๋ยวรอรอรอเอาน้ำมาให้เพิ่มหน่อย
เนี่ยรอน้ำแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เอางี้สามช็อตหรือจะแก้วหนึ่ง
สองช็อตไป
สามช็อตก็เท่ากับอันนั้นแก้วนึง
อ่ะหรือจะแก้วนั้น
อ่ะไม่เป็นไร
สู้ๆนะ
ถือถือน้ำไปไหมถือน้ำไปแก้วหนึ่งไหม ใช่ไหมรสชาติ
กินได้ อือ
เบิ่มเบิ่ม
หน้าแปลกๆจะร้องไห้
มันคือหญ้า อ่ะลองชิมหน่อยดิ
แล้วไหนบอกกินได้
ถือเลย สำหรับวันนี้ไม่เอามาเลยเสียเงินแพ้ละก็ลาไปก่อนครับ
Ananped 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 Ananped.